อันนี้เนินที่อะไรเนินที่สี่อ่ะ
อันนี้
เรียกเนินอะไร
อันไหนครับ
ตรงนี้เรียกเนินอะไร
อันนี้ที่เนินหนีเมีย
เนินหนีเมีย
ใช่
เนินหนีเมียบอกในคลิปด้วยเนินหนีเมีย
เนินหนีเมียครับหนีเมียมาจริงๆครับ ทิ้งเมียไว้ข้างทาง เดี๋ยวรอนี่ขึ้นอ่ะ
กับเนินหนีเมียครับเขาเขียวนครสวรรค์นะ
มาแล้วครับเดี๋ยวอุ๋ยเราครับ
มาลายนี้เลยครับ มาลายนี้เลยครับ ล้มโชยลงรถล้มไปแล้วครับ กิ่งไผ่ครับกิ่งไม้ติดครับ มือตึงจังหวัดตาก <laughs> เราจะไม่ช่วยกันครับเราจะไม่ช่วยกันเพราะเรามาด้วยกันเราจะไม่ช่วยกัน <laughs> เราจะโชว์ความสามารถส่วนตัวครับ ดับเครื่องล้อเลยพี่ดับเครื่องล็อกเกียร์ไปเลยดับเครื่องไปเลย เดี๋ยวช่วยดึง
จับรถผมล้ม
<laughs> มาถึงแล้ว
ใหม่ไม่ขึ้นได้ไม่ได้ไง
ก็มากันหมดแล้วครับ <laughs> มาเทสอีกแล้ว
เมื่อกี้ไปเสียจังหวะตรงนั้นโอ้โห
เสียยี่ห้อยางเขาหมดเลย ถ้าขึ้นไม่ได้เสียยี่ห้อยางเขาหมดเลย เจ็บข้อเลยวะ
เอ๊ะเนินนี้ดูไม่ยากกับยากกว่าทุกเนินเลย
เนาะ
ดูไม่
ดูไม่เหมือนมีอะไรเลยอ่ะ
มันมาสแงกตรงนี้เนี่ย อยากกินเบียร์กี่กระป๋องเนี่ยเรา
อะไรนะ
เบียร์กี่กระป๋อง
กินเบียร์ไปกระป๋องนึงเกือบตายแล้วตะโอมตอนเนี้ย
อย่าไปกินเยอะ
ไม่เจ็บไปทำรถ
แดดแรง